สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูอินทผลัมที่เราแต่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้นนี้ให้ผลผลิตปีนี้เป็นปีที่สามครับ ที่เราแต่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังลูกกำลังจะโตครับ เป็นต้นเนื้อเยื่อ แลบดีพีดีครับรุ่นสามก็มีครับรุ่นสามอยู่นู่นครับ รุ่นสามมีอยู่ สองจันครับ นี่ครับมาดูอันนี้ครับนี่นี่ที่เราแต่งเสร็จแล้ว เราก็จะลูกไว้ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ลูกก็ ใกล้พร้อมที่จะห่อแล้วครับ แต่ยังไม่มีเวลาห่อ ตอนนี้ งานกำลังยุ่งครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ก็ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วโน้มจันจันก็โน้มไม่ค่อยได้ดีเท่าไรครับเพราะ จันมันใหญ่สันโน้มโน้มยากครับ นี่ครับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูก โตเร็วอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นใบหีเหลืองทานผลสดเหมือนกันครับ เป็นเนื้อเยื่อ ของแลบดีพีดีครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ก็สวยงามมีอยู่ จันสองจันเลยครับที่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยดี นี่ ดูจันนี้อีกจันหนึ่งครับนี่ไม่ค่อยสวย เอาไว้ก่อนครับบางทีอาจจะได้ตัดทิ้ง แต่ดูจันนี้ครับนี่จันนี้เอาขึ้นมาตรงการการจันก็หักไปครึ่งหนึ่ง ลูกก็ติดแต่การทำไมแก้ไขอะไรไม่ได้เลย บางทีจะตัดทิ้งหรือไม่คอยดูไปก่อนนะ นี่ครับดูนี่ครับกำลังสวยเลยครับ ดูกำลังตูนะครับ